ใหญ่ที่สุดในอาเซียน กังหันลมผลิตไฟฟ้าต้นแรกของลาวติดตั้งสำเร็จแล้ว โดยบริษัทไทยเป็นผู้ลงทุน จีนเป็นผู้ดำเนินการก่อสร้าง และผลิตกระแสไฟฟ้าส่งให้เวียดนาม มีสัญญาสัมปทานกับลาว ยี่สิบห้า ปี เรื่องมีอยู่ว่า โครงการไฟฟ้าพลังงานลมมอนสูน เป็นโครงการผลิตไฟฟ้าพลังงานลมแห่งแรกของลาว และเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานลมที่ใหญ่ที่สุด ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีกำลังการผลิตตามสัญญาสัมปทาน หกร้อย เมกะวัตต์ มูลค่าโครงการสูงกว่า เก้าร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่แขวงเซกอง และแขวงอัตตปือทางตอนใต้ของลาว มีพื้นที่รวม สี่แสนสองหมื่นห้าพัน ไร่ ภายใต้การบริหารของบริษัทไฟฟ้าพลังงานลมมอนสูนจำกัด ที่มีบริษัท บี ซี พี จี ในกลุ่มบางจากประเทศไทย ถือหุ้น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยบริษัท Power China เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง และใช้อุปกรณ์ผลิตไฟฟ้าพลังงานลมของจีน จำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้การไฟฟ้าของเวียดนาม โครงการนี้เป็นโครงการสำคัญของลาว ที่มุ่งสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยใช้พลังงานลมในการผลิตไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานหมุนเวียนที่สะอาด เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม คาดว่าเมื่อโครงการนี้สำเร็จ จะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจของลาว ทั้งด้านการลงทุนจากต่างประเทศ และการเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้าเพื่อการส่งออก รวมทั้งช่วยส่งเสริมบทบาทสำคัญของลาว ที่สอดคล้องกับนโยบายแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ปัจจุบันลาวส่งออกไฟฟ้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ได้แก่ไทย เวียดนาม กัมพูชา สิงคโปร์ มาเลเซีย และเมียนมา ซึ่งล่าสุดกังหันลมผลิตไฟฟ้าในลาว ได้ติดตั้งสำเร็จแล้วหนึ่งต้นจากทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสาม ต้น คาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมด และเริ่มผลิตไฟฟ้าได้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเน็ตเกี่ยวกับกรณีนี้กัน ความคิดเห็นแรกเป็นคนไทยได้กล่าวว่า พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวแบบไทย เช่นเพชรบูรณ์และโคราชให้คนในพื้นที่มีรายได้ ขายของให้นักท่องเที่ยว ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวลาวได้แสดงความคิดเห็นว่า โครงการผลิตไฟฟ้าในลาวมีหลายแห่ง สร้างรายได้มหาศาล แต่ลาวจะได้รับประโยชน์ก็ต่อเมื่อสัมปทานหมดอายุ ต่อมาเป็นชาวออสเตรเลียได้แสดงความคิดเห็นว่า สิ่งเหล่านี้มีอายุการใช้งานเพียง สิบ ปี ควรจะเปลี่ยนใบพัดและบำรุงรักษาก่อนหมดสัมปทานและส่งมอบให้ลาว ความคิดเห็นท่านต่อมาคนลาวท่านนี้บอกว่า ขอชมเชยผู้นำลาวทรัพยากรในประเทศมีมากมาย แต่บริหารจัดการเองไม่เป็น ขายสัมปทานให้ต่างชาติลูกเดียว ความคิดเห็นจากคนลาวท่านต่อมาบอกว่า ลาวผลิตไฟฟ้าได้แต่ตามชนบทหลายที่ไฟฟ้าเข้าไม่ถึง ยังกล้าบอกว่าตัวเองคือแบตเตอรี่แห่งเอเชีย ต่อมาเป็นชาวเวียดนามได้กล่าวว่า หวังว่าเงินลงทุนที่รัฐบาลลาวได้มา จะนำมาพัฒนาประเทศ และเกิดประโยชน์กับคนลาวอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยบอกว่า ต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยว เพิ่มรายได้ให้คนในพื้นที่ แต่กลัวว่าบริหารจัดการไม่ได้ โดยเฉพาะกองหลอนและราคาสินค้าที่ขายให้นักท่องเที่ยว และต่อมาเป็นความคิดเห็นคนลาวบอกว่า ส่งออกไฟฟ้ามหาศาลแล้วรายได้ไปไหนหมด ไม่อยากจะคิด ความคิดเห็นต่อมาคนลาวท่านนี้บอกว่า ไทยและเวียดนามได้เงินก้อนใหญ่จากโครงการนี้ ส่วนลาวได้เพียงของเหลือบนโต๊ะอาหาร ความคิดเห็นต่อมาจากคนไทยได้กล่าวว่า สัมปทาน ยี่สิบห้า ปีก็พอแล้ว ถึงลาวจะได้ไปก็เป็นแค่เศษขยะ สัมปทานหลายๆ โครงการก็เช่นกัน ได้ไปแล้วนำมาต่อยอดและบำรุงรักษาได้หรือเปล่า ส่วนความคิดเห็นจากคนลาวท่านนี้บอกว่า กังหันลมหนึ่งต้นใช้เงินลงทุนสูงมากหมดสัมปทานเมื่อไหร่ อายุการใช้งานก็หมดตาม และความคิดเห็นสุดท้ายจากคนไทยได้กล่าวว่า อันนี้ควรปิดประเทศฉลอง เก้า วัน เก้า คืน ขนาดมีสะพานลอยแห่งแรก ยังจัดยิ่งใหญ่เลย และนี่คือข้อมูลและความคิดเห็นทั้งหมด หากมีข้อผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขออภัย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม ขอบคุณที่รับชม